ทุกคนวันนี้ NUGIRL มี quiz ทายนิสัยมาให้เล่นกันค่ะ ถ้าให้วาดรูปหัวใจจะวางไว้ตรงตำแหน่งไหนของกระดาษกันนะ ถ้าวาดไว้ส่วนบนของกระดาษ แสดงว่าเป็นคนมองตัวเองในแง่ดี เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรและยอมรับตัวเองได้ที่จะมีจุดบกพร่อง ถ้าวาดไว้ข้างล่าง แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง มองว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ค่อยมีความสามารถเหมือนคนอื่น และยังไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ากลัวความผิดพลาด ถ้าวาดไว้ทางซ้าย แสดงว่าเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ชอบที่จะเก็บตัวคนเดียวมากกว่าออกไปเจอคนเยอะๆ เธอมีเพื่อนที่เข้าใจเธอน้อยคนมาก แต่ว่ารักกันดีเลยแหละ ถ้าวาดไว้ทางขวา แสดงว่าเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ชอบเรื่องตื่นเต้นไม่คาดฝัน มีเพื่อนเยอะ มนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับคนได้ง่าย และไม่ชอบการอยู่คนเดียว ถ้าวาดหัวใจไว้ตรงกลาง แสดงว่าเป็นคนกลางๆ รู้สึกสบายๆ ไม่อึดอัด ถ้าจะต้องอยู่กับคนมากๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบออกสังคมมากนัก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ